พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าในช่วงนี้ก็จะมีพายุเข้ามาในตัวบ้านเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีฝนตกไม่ว่าทั้ง เช้าเย็นกลางวันกลางคืนฝนตกหนักตลอดนะครับ โดยเฉพาะสุรินทร์นะก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังให้มากนะครับ เช็ครถให้พร้อมนะครับ ว่าปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมนะครับ ก็ขอให้รัดเข็มขัดนะครับ รัดเข็มขัด นะฮะ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่คิดว่าไม่มีตก รัดมัน เริ่มซาแล้วเริ่มเบาบางแล้ว สวัสดีพี่สวัสดีครับเริ่มเบา ยกหน่อย ดูนะดูในทีวีหน่อยเดี๋ยวข่าวนะครับดูข่าวนะออกข่าวนั่นนี่ออกข่าวนั่นนี่ข้างหลังนู่นข้างหลัง ข้างหน่อยข้างหลัง ดูข่าวเดี๋ยวออกข่าว โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัย กีฬาผู้สูงอายุนะครับเรียกว่าสเลนเกมนะครับซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 กรกฎาคมนี้ ก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ก็จะทั่วประเทศก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะฮะก็จะทำให้การจราจรของสุรินทร์ก็ หนาแน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับว่าขับรถก็ไม่ต้องรีบนะครับตรงไหนก็ห้ามจอดก็อย่าไปจอดนะครับท่านอาจจะโดนล็อกล้ออะไรต่างๆกันนะซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานจะต้องเข้มข้นในเรื่องนี้เพราะว่าถนนบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะแคบนะครับ